สวัสดีครับผม AOMEEHEY นะครับวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตการใช้สายชาร์จฉุกเฉินนะครับกรณีสายชาร์จที่อยู่ไกลตัวรถนะครับซึ่งปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับแล้วรถจะอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งอุปกรณ์จะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็จะเป็นตัว สายปลั๊กสามตาแบบมีคุณภาพนะครับตัวนี้จะกันความร้อนได้เยอะนะครับผมแล้วก็ตัว สายชาร์จฉุกเฉินนะครับสายชาร์จฉุกเฉินนะครับที่จะเสียบเข้ากับรถนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการทำการของผม อย่างแรกนะครับผมเสียบปลั๊กสามตาก่อน นะครับเราก็จะเสียบปลั๊กสามตานะครับกับที่เสานะครับผมที่ปลั๊กเลยนะครับแล้วเราก็ลากนะครับลากปลั๊กสามตามานะครับ ลากปลั๊กสามตามานะครับ ให้ใกล้กับตัวรถนะครับผมนะครับแล้วเราก็ต่อสาย ฉุกเฉินนะครับโดยใช้ ปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กสามตานะครับต่อที่ปลั๊ก นะครับ พอเราต่อเสร็จแล้วนะครับไฟก็จะเข้า ไฟก็จะเริ่มเข้าแล้วนะครับ ไฟก็จะเริ่มเข้าเนาะก็จะมีไฟเข้านะครับจากนั้นเราก็ไปเสียบที่รถนะครับผม เสียบรถได้เลย นะครับผม นะครับเสียบไปที่รถได้เลยนะครับผม ครับผม เท่านี้นะครับ ครับจากนั้นนะครับปลั๊กก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับผมในการเสียบชาร์จแล้วนะครับไฟจะเข้าไหมก็ดูที่ตัวนี้นะครับไฟก็จะทำเนินไฟก็จะเข้าเนาะแล้วเราก็ไปดูที่ตัวรถนะครับ ก็จะมีการชาร์จไฟเข้าตรงนี้นะครับผมนะไฟก็จะมีการชาร์จเข้านะครับ นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเข้าแล้วนะครับสำหรับการใช้สายฉุกเฉินในการชาร์จรถนะครับคุณลูกค้าท่านใดหรือ ที่ลูกค้าที่ใช้รถไฟฟ้านะครับไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้ใช้งานง่ายนะครับผม ขอบคุณครับ